สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย456ค่ะพี่น้องคะมาพบมาพ้อกันกับแอดในช่วงแรกของมื้อวันที่ 3 เดือนพฤศจิกายนนะคะปีพุทธศักราช 2567 ค่ะพี่น้องคะมื้อนี้นะคะแอดพาพ่อพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนค่ะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางต่องวดนะคะแนวทางในชุดนี้นะคะเป็นแนวทางจากปู่มาใหม่ค่ะพี่น้องคะงวดที่ผ่านมาแนวทางของปู่เขามาเป็นโตตัดเลน3223นะคะพี่น้องคะมื้อนี้นะคะแนวทางของปู่แล้วก็ มา นำมาว่างให้พ่อแม่พี่น้องเพื่อนำไปหยิบจับลอตเตอรี่เอาไว้ก่อนนะคะพี่น้องคะในคลิปนี้มีแค่4คู่แล้วก็ตัวเน้น2คู่เท่านั้นนะคะพี่น้องคะเอาแนวทางของปู่มาใหม่ต่องวดมื้อนี้นะคะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันนมัสการค่ะปู่คะ
เจริญพรเจริญพรคือเก่าล่ะอยู่ดีมีแห้งคือเก่าล่ะเด้อ
จ้าสาธุค่ะ โอ้ยพา FC เพิ่นมาถามแนวทาง ต่องวดได้อค่ะปู่คะ
สองงวดเลยเอา
ได้ค่ะปู่ ค่ะ
เอาแบบว่าเอามันเอาบนรางโลด
ค่ะ
เอารางแล้วมันไปขึ้นบนเอาบนเอาขึ้นล่างไหมเขาต้องเอา
เอาร่วมกันเลยเนาะค่ะปู่คะ
บวกเลยบนล่างเลยมันจังสิไปบ่รอด
เอ้ยได้ค่ะได้แบบนั้นค่ะ
เออเฮาบ่หลายคู่ดอก
จ้า
เลขเลยก็มีกลับพร้อมเด้อบ่กลับก็ตับแตกคือว่านั่นล่ะ
ค่ะแม่นอยู่ดอกค่ะ
เฮาซื้อสมมุติว่า100คูณ100จังซี่ก็เฮาก็กลับแหน่จักหน่อยพอได้ทุนคืนจังซี่นะ
จ้า
ก็แล้วแต่ใจแหละว่าผู้มีเงินก็นำโลด
ค่ะ
ผู้มีก็ผู้มีเงินกันกระสุน
จ้า
พร้อมไป
พร้อมค่ะปู่คะ
50
50นะคะ ค่ะ
51
51ค่ะ
63
63ค่ะ
60
60ค่ะ
นี่ส่ำนี้ล่ะ
โอ้ ซ้ำนี่สี่คู่นี่ซ้ำนี่เนาะค่ะเนาะ
นี่นะเอามันแข็งๆโลดนี่
เอามันแข็งๆเลยเนาะค่ะ
แข็งๆเลยเอามันหัวซักโลด
<laughs> สามตัวบ่มีบ่คะงวดนี้ครับปู่คะ
บ่ทันได้หาอยู่
โอ้อันนี้ให้ต่องวดก่อนเนาะ
อันนี้เอาไปหาเบิ่งแนวทางลอตเตอรี่เบิ่งก่อน
โอ้ได้ค่ะได้ค่ะ
คันเห็นลอตเตอรี่เนี่ย50 51แล้วก็63นี่เด้อ
จ้า
69 9นี่มันอาจจะเป็นโอน6อาจจะเป็น9ก็ได้ สองตัวนี่มันคล้ายๆกันแต่ว่าเราก็เด่น6กันแล้วว่า
เด่น6บนล่างนะคะ
เด่น6 6 5บนล่างเด้อ6กับ5นี่เด่นบนล่างเลย
เด่น6กับ5บนล่างนะคะ
แม่นเด่น6กับ5บนล่างเลย
ค่ะ
ไปบ่รอดแท้แล้วนี่
เพียงแต่ว่า63กับ60นี่อาจสิเป็น9ก็อาจสิเป็นไปได้แม่นบ่คะปู่คะ
แม่นแต่ก่อนมันเคยเป็นนะ
ค่ะ
เพราะว่าคันมัน6มันดังมาคักๆมันกลายไปเป็น9จังซี่แหม
อืมค่ะ
มันหนีไปซำนี้นี่เลขมันหนี มัน ก็มันหนีตายแหละไป มันตายคนไล่ล่ามันฮะ
<laughs> จ้ะ อัน สามตัวนี้จังค่อยมอๆพุ่นบ่คะปู่คะ
แม่นเฮาต้องมีอีกหลายสูตรให้มันหาเบิ่งหลักร้อยนะ
โอ้ค่ะค่ะได้ค่ะ
ลองหาเบิ่งให้ละเอียดละเอียดก่อน
อืมได้ค่ะ
แต่ว่าเลขของเฮานี่บนล่างเด้อ
จ้า เอาบนล่างเลยเนาะค่ะบ่ต้องให้มันหนีไปไสได้อะ
บนล่างเลย แม่น56นี่บนล่างโลด
ค่ะ ห้องนี้บนล่างเลยเนาะค่ะเนาะ
วิ่งเด้อ56บนล่างเด้อ
ค่ะค่ะได้ค่ะ
จับคู่นี่ก็4คู่นี่ล่ะ
ค่ะ
เอาเบิ่งมันสิไปจังไดบัดนี้
อัน4คู่มี50 51 63 60นะคะ
นี่ล่ะ
จ้ะ วิ่งบนล่างนี้วิ่ง6กับ 5ค่ะได้ค่ะ
แม่น
จังค่อยเดี๋ยวข้าน้อยจังค่อยสิโทรมาใหม่อันปู่หลังจากที่ปู่คำนวณแล้วนี่ปู่คำนวณมื้อใดคะเนี่ยชุดนี้
บ่จะออกมาแล้วเฮ็ดเลยแหละ
คำนวณเฮ็ดเลยปุ๊บปั๊บอันฝันดีบ่คะบัดนี้หลังจากเฮ็ดแล้วนี่ค่ะปู่คะ
บ่ทันได้ฝันซ้ำ
อ๋อ
บ่ทันได้ฝันซ้ำ
จ้ะบ่ทันได้ฝันว่าติค่ะ แต่ว่าเน้นๆมื้อนี้เน้นตัวใดนะคะ
เน้น
จ้ะ
51กับ63
51กับ63ค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะ เดี๋ยวจังค่อยสิโทรหาปู่อีกเทื่อนึงเนาะค่ะปู่เนาะ
มันเน้นบางเทีมันก็เน้นบ่ถูกดอก
จ้ะ
มันก็บ่จักว่ามันสิออกตัวใดเนาะมันก็อยู่ในหั้นล่ะ
แม่นค่ะค่ะแม่นค่ะ จ้ะ เอาส่ำนี้มีส่ำนี้ติค่ะปู่คะมื้อนี้ค่ะ
มีส่ำนี้ล่ะ
ได้ค่ะปู่ขอบคุณปู่นะคะ
อยู่ดีมีแฮงเด้อมันหมานมันหมาน
จ้ากราบนมัสการนะคะสาธุค่ะ
มีแฮง
ค่ะ สรุปแนวทางค่ะคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางจากปู่มาใหม่นะคะ แนวทางมือนีของปู่ค่ะบนล่างวิ่ง6กับ5นะคะพี่น้องคะบนล่างวิ่ง6กับ5จับคู่วิหา0 หา1 6 3 6 0นะคะบัดนี้ปู่เราก็เลยว่า6นี่ระวังสิเป็นเก้านำว่าสั่นพี่น้องคะไอ้ก็เลยเขียนกันไว้ให้พ่อแม่พี่น้องคือ93กับ90ค่ะมื้อนี้นะคะ ปู่เล่าเน้นให้หา1กับ63นะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางต่องวดมื้อนี้นะคะ จากปู่มาใหม่ค่ะ พี่น้องจังใดกะอย่าลืมนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ พี่น้องคะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนค่ะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนโชคโชคมันหมานลำลำรวยๆเฮงๆปังๆนะคะ ขอให้เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีไปนำกันสุขุสุขคนค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณข้อมูลแนวทางนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณแนวทางจากปู่มาใหม่นะคะ พี่น้องคะจังใดก็นำไปพิจารณาเบิ่งนะคะสำหรับแนวทางชุดนี้ของปู่มาใหม่ค่ะ อีกเทื่อหนึ่งก็คือโค้งสุดท้ายเด้อพี่น้องเด้อโค้งสุดท้ายเลาะๆมือไก่สิออกประมาณ14หรือว่า15อาจสิติดตามถามข่าวมาแนวทางของปู่เพิ่นมาอีกเทื่อนึงนะคะ เพราะว่า มื้อนั้นก็อาจสิมี3ตัว มาให้นะคะ หรือว่าปู่เราสิเน้น เอาตัวเดียวหนักๆจังซี่ก็เป็นไปได้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะจังใดก็พิจารณาเบิ่งล่ะค่ะ พี่น้องทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะคะ พี่น้องคะ เอาสิมาเว้าสู่ฟังนี่พี่น้อง ห้องก็สิกินข้าวอิ่มได้อค่ะ พี่น้องคะข้าวเที่ยง ดูว่าแอกินข้าวกับหยังแอกินข้าวกับแจ่ว ยายเราแม่เราตำแจ่วปลาแดกไว้ ปลาแดกสุก ปลาแดกสุกนะคะ พี่น้องคะ เอา กองไอ้คือเป็นมั่วๆอันปลาแดกสุกตำแจ่วปลาแดกสุกกินกับข้าวเหนียว อันผักแก้มก็มีอันลวกดอกแค นะคะผักชีลาว แล้วก็อัน บักตำย่านพี่น้องรู้จักบ่คะบักตำย่าน บักตำย่านสิแก้ได้สารพัดโรคเลยเด้อพี่น้องเด้อแอดอ่านเบิ่งนะคะ สิแก้อันโรคหัวใจอิหยังประมาณนั้นล่ะยางมันก็ใส่ได้หน่วยก็มีสรรพคุณนะคะหากก็มีสรรพคุณดีๆนะคะ พี่น้องคะแอดไปเก็บมาจากทุ่งนา มาแอดก็สิมีทุ่งนาเนาะติดทุ่งนาพี่น้องค่ะแอดก็ไปเก็บมาจากทุ่งนา ก็เลยอันเอามากินกับแจ่วปลาแดก แซ่บแซ่บแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอาก็มีแนวมาฝากพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนซ้ำนี้นะคะ ในช่วงบ่ายนี้นะคะ จังใดก็ให้พิจารณาเบิ่งนะคะ พี่น้องคะ เอาสำหรับแอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อเอาไปพ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ